คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าทรงเป็นผู้ประเสริฐและเที่ยงธรรม เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงสั่งสอนพระมรคานั้นแก่คนบาป พระมรคาทั้งสิ้นของพระเจ้าเป็นความรักมั่นคงและความสัตย์จริงแก่บรรดาผู้ที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาพระโอวาทของพระองค์ ผู้ใดเล่าที่เป็นคนยำเกรงพระเจ้า พระองค์จะสั่งสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรจะเลือกได้ พระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพงหลาย พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกๆสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกๆคนที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตักเตือนให้ข้าพงหลายสนใจในการสะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ และพระองค์ยังทรงมีพระประสงค์ให้ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกๆคน ภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อคริสเตียนแต่ละคนจะได้เข้าใจและเข้าถึงแผนงานของพระองค์ และจะได้มีความจำเริญพร้อมกับความสำเร็จผลเป็นอย่างดีเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ยิ่งนับวันอำนาจความบาปก็ยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ผู้คนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบตามจิตใจที่ล่อลวงด้วยเล่ห์กลของบาปซึ่งมุ่งชักนำให้คนมีความโลภรักในเงินทองมัวเมากับยศศักดิ์จอมปลอม และปรารถนาการสรรเสริญจากปากของมนุษย์จึงเป็นเหตุให้แม้แต่คนของพระเจ้าก็ตกจากระดับอันควรก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอฤทธิ์เดชจากพระคำของพระองค์เขย่าตะแกรงขี้เถ้าฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นในจิตใจของข้าพงหลายขอให้คริสเตียนไทยทุกๆคนตระหนักในหน้าที่ของปุโรหิตที่เข้าประจำการในวิหารของพระเจ้า โดยการตื่นเช้าเติมฟืนและรักษาไฟบนแท่นบูชาให้ลุกอยู่เสมอ ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเร้าใจให้ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ตื่นขึ้นก่อนอรุณเข้าเฝ้าพระเจ้าร่วมสามัคคีธรรมกับพระบิดาพร้อมกับพระบุตรเพื่อทุกๆคนจะรับความรู้และสติปัญญาของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตใหม่ที่ถูกต้องพร้อมรับการเจิมที่สดใหม่จากองค์พระวิญญาณทุกๆวัน เป็นคริสเตียนที่มีความร้อนรนในฝ่ายวิญญาณกล้าคิดกล้าพูดและกล้าที่จะกระทำตามพระดำรัสตรัสสั่งของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน